สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซบเช่นเคยนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้พามาแซบอีกแล้วครับท่าน วันนี้มารับจ็อบตัดหญ้าครับผมเนื้อที่ 260 ตารางวาครับ พื้นที่นี้ลุงแอ๊กเคยมาตัดนะครับ แต่ก่อนมาตัด 2 คนนะครับ แต่วันนี้ลุงแอ๊กจะตัดคนเดียวครับผมดูซิจะไหวไหมครับผมโอ้โหหญ้าแทบจะท่วมหัวแล้วครับผม พื้นที่นี้หญ้ารกมากครับผม แล้วจะมีเครือเถาวัลย์อีกด้วย เลยต้องใช้ใบมีดตัดนะครับ เอ็นเอาไม่ไหวครับผม นี่ครับลุงแอ๊กก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ รับจ้างตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม ถึงจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ตัดเสร็จแล้วก็ได้เงินเลยครับผม พื้นที่นี้มี 260 ตารางวาครับ เกือบ 3 งานนะครับ ถือว่างานช้างอยู่เหมือนกัน นี่ครับลุงแอ๊กก็ตัดไปเรื่อยๆครับผม ลุงแอ๊กคิดค่าแรงอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ รวมค่าน้ำมัน ค่าเครื่อง ค่าเอ็นเราครับ ค่าแรงเรา ก็ถือว่าคุ้มครับผม สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ครับผม อาชีพรับจ้างตัดหญ้านะครับ เป็นอาชีพเสริมครับผม วันจันทร์ถึงศุกร์ลุงแอ๊กก็จะไปขายยำครับ เป็นอาชีพหลักนะครับ วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับ ลุงแอ๊กก็จะรับจ๊อบตัดหญ้า ลุงแอ๊กทำมา 5-6 ปีแล้วครับผม ก็มีลูกค้าที่ใช้บริการนะครับ เราทำดีทำเอี่ยม เวลาหญ้ายาวเขาก็เรียกเรานะครับ บริการใช้บริการเราอีกครั้ง ทำให้เอี่ยมทำให้ดีครับผม ลูกค้าติดใจเขาก็จ้างเราเรื่อยๆแหละครับ อันนี้เป็นรกหน่อยต้องใช้ใบมีดนะครับ แต่ถ้าแบบตามบ้านจัดสรรหญ้าสวยงามอะไรเงี้ยลุงแอ๊กก็จะใช้เอ็นครับผม เพราะมันจะตัดเรียบตัดสวยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางครับผม ลุงแอ๊กก็ทำหลายที่นะครับ ขอบคุณครับผม